อืม กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ถ้ามา อำเภอกันทรลักษ์ก็ต้องมาแวะหาป้าพูนเนาะซึ่งวันนี้ก็ได้เดินทางขึ้นไปหานากน้อยนำกันครับผมกับป้าพูน แต่ว่าป้าพูนว่าป้าพูนฝันดีเลยครับท่านผู้ชม ฝันดีงวดนี้ มีน้ำซ้ำกับแก่กับห้องไม่อีกแล้วครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมไปฟังจากปากป้าพูนว่ากับแก่ ห้องงวดนี้จักครั้ง เราก็ต้องไปฟังพร้อมๆกันครับท่านผู้ชม เพราะว่าพอเที่ยงเองกะยังพอได้ถามป้าว่ากับแก่ห้องจักครั้งฉะนั้นแล้วก็ฟังไปพร้อมๆกันกับพอเที่ยงนะครับเนาะไปครับบ่หลายใหญ่ห่างไปฟังจากปากป้าพูนพร้อมๆกันเลยครับผม
ภูเขาสองหน่วยนี่
ครับ
ตะมีเห็นในหางเพิ่นเพิ่นอยู่ในภูนั่นก็ยืนเบิ่งป๊าดงูใหญ่ตัวนั้นมันอยู่ในถ้ำบ่เข้าถ้ำบัดนี้เพิ่นเลื่อยลงมาหา เพิ่นเลื่อยลงมาหาทางใต้หน้าป้ายืนเพิ่นก็เลื่อยมาใกล้ๆป้าก็อยากเบิ่ง
ครับ อืม ครับ
อยากเบิ่งก็ยืดข้อซองนำเพิ่นผัดงวกมาเบิ่งนะ
ครับ
ก็เลยหมอบลงย่านน้ำนะ <laughs> ในฝัน
อื ม
จักจักโตป่า
ย่าน ตัวเดียว
ที่ว่าตัวใหญ่ซ้ำต้นมะพร้าวเลยแม่นบ่
ซ้ำต้นบักพร้าวแล้ว
งูใหญ่หรือพญานาคนี่เนาะครับ
กับกับเวลาอันนี้ก็ว่างูนั่นล่ะแต่ว่าบัดบัดเพิ่นเพิ่นงวกมาหานั่นหัวเป็นเพิ่นเป็นคือพญานาค
โอ้ โอ
อื้
ครับ ๆ ๆ
ตอนเพิ่นเลื่อยลงมาตั้งอีเพิ่นเห็นแต่หางก็เลื่อยลงมาน้ำเขานะป้าก็
ม ครับ
อ๋อ
สิยืนอยู่หน่วยหนึ่งนะอยู่เขาอยู่หน่วยหนึ่งนะ
อ๋อ โอ้อยู่เขาคนละลูก
ครับ
เออเขาคนละลูกป้าด ตั้งแต่หัวกับหางกระจุพุ่นจุพี่ว่าโอ้ตัวใหญ่กระดอกกระเดือ
บ่ ยาว
ยาว
อืม
ใหญ่แห้งจุวันเพิ่น เพิ่นเลื่อยลงมาจากพุ่นทั้งหัวหอดพี่นะ
ครับ
ครับ โอ
ยังอันหางก็ก็เพิ่นเลื่อยวนอยู่ในเขาสองลูกเลย
้ โอ
ปรากฏว่าในฝันนะ
้
เขาสองลูกที่ป้ายืนลูกนึงแม่นบ่
แม่นป้ายืนอยู่ทั้งไต่ตีนหนึ่งหน่วยหนึ่งเพิ่นก็เลื่อยมา
อืม บ่ บ่ย่านปะโทบ่ป้า
อืม
ก็ในฝันก็ทั้งย่านทั้งอยากเบิ่งเด้
อืมครับ
อยากเบิ่งก็ว่ายืนบ่ไกลเพิ่นปานใดเด้
ครับ
ยืดข้อซองเบิ่งนะเป็นมันเป็นคือคือลักษณะในถ้ำในหยังเป็นถ้ำ
อ๋อ
ครับ
เลื่อยออกมาน้ำตีนเขานะ
ครับ ครับ
อันในในความฝันนั่นคือ
อืม
เออ
ว่านะ
ครับ
บัดนี้ก็เลยยืดข้อซองเพิ่นเพิ่นเพิ่นอวยลงมานะอวยจากเขาหน่วยนั่นอวยลงมาหาปะ
ครับ
มาหาจ้องตากับป้าเลยบ่
เพิ่นเพิ่นก็เลื่อยไปเพิ่นก็เลื่อยป่าไป
โอ้
เลื่อยป่าไปป่ายืดข้อซองทั้งหัวเพิ่นนะ
อืม
เพิ่นละงวกหันหลังหลบกลับมาหา
โอ้
อืม
ก็ไปเห็นหัวเพิ่นสามหัว
โอ้มีสามหัวสามเสียน
แม่น แม่น
สามเศียรสามหัวก็ได้
สีน้ำเงินเลยเลยถามนากหน่อยว่า สีน้ำน้ำเงินออกเท่าเท่าเขียวเขียวนะ
ครับ
โอ
หักหักออกสีน้ำเงินลายนะ
้
ครับ
เป็นสีฟ้าสีออกข่ายสีน้ำเงินนะ
ครับ
อืม
มัดโตเลยได้ ออกสีน้ำเงิน
เราพูดไม่ถามหยังกับนาคน้อย
ถามว่าเพิ่นเพิ่นใส่สีหยัง เพิ่นปูสีสุโธมาเพิ่นใส่เสื้อสีหยังตอนบ่ทันได้เว้าความฝันเพิ่นฟังหรอก เพิ่นใส่สีเขียวๆออก จังไดล่ะออกเงินเงินแน่เพิ่นว่าโอ้ยแต่มัน
แสดงว่าองค์เดียวกันเนาะ
ก็คิดว่าได้ถามนาคมึงแนบแนบไปอันเส้นน้ำเพิ่นเนาะ
ครับ
ก็เคยเฮ็ดขันเบงขันหยังให้เพิ่นนะบูชาอัน พ่อปู่ศรีสุโธนะ
อืม
เห็นเฮ็ดขันเบงให้เพิ่นประจำให้นาคนะ
ครับผม
กับป้าพูนเป็นคนเฮ็ดเนาะ กับไปเซ็นน้ำเพิ่นไปไหว้น้ำเพิ่นก็อธิษฐานอยู่
โอ
ว่าเค้ยไป
เวลาเวลาป้าไปเซ่นไหว้หรือว่าไปไปหานาคน้อยนี่ป้าจะอธิษฐาน
อืม แม่นกะ แม่น อธิษฐานว่าให้ได้ปฏิบัติก็ให้มีพลังอัน ให้มีอันพลังเงินพลังใจให้ มีเงินมีทองแนะนำเนี่ยเด้อเพราะเป็นกำลังใจ
อื
ก็ให้ถือให้อันนี้ให้อันนี้ใส่แน่งวดนี้สิซื้อป้าบางสีนะ
ม อืม
ครับ
แต่ก่อนป้าไปอยู่บ่ได้ซื้อนะมีแต่ลูกมันซื้อ
ครับ
ครับผม
บ่ถือแต่ว่างวดนี้อธิษฐานว่าขอน้ำเพิ่น ให้มีกำลังใจได้เฮ็ดขันเบงขันหยังถวายเนี่ยก็เลยอธิษฐานไปตามตามความคิดป้านี่ละ
ครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาหาอีหลีเนาะ
เพิ่นมา ปรากฏว่ามาเลยโทรไปถามนาคหน่อยว่าอันปู่ศรีสุโธเพิ่นเพิ่นใส่ชุดสีหยังมาหาเย็นวางสีเนาะ
ครับอืม
อืม
เพิ่นว่าใส่ชุดออกเขียว เท่าเท่าเงินเงินเพิ่นวางสิโอ้ยบ่แม่นผู้เดียวหรอกบ่น้อมาหา
อืม
ก็เลยคิดว่าเนาะก็เลยเว้าความฝันให้เพิ่นฟัง
ว่านาคน้อยเพิ่นจะสื่อสารได้เนาะเพิ่นจะแนมเห็นสิ่งที่
แม่นเพิ่นสื่อสารได้เพิ่นแนมเห็นหน้าป้าก็เลย
มนุษย์อย่างเฮาแนมบ่เห็นเนาะป้าเนาะแต่เพิ่นสามารถแนมเห็น
ป้าแม่นบ่เห็น
เพราะว่าป้าไปหันป้าก็อธิษฐานถึงเพิ่นแม่นบ่ล่ะเนาะเพิ่นก็อาจจะนำเขามา
แต่ แม่นเพราะว่าไปอันไปไหว้เพิ่นไปเซ็นน้ำเพิ่นก็อธิษฐานนำนะ
ครับ
ครับ
ก็เลยเว้าก็เลยถาม
อ๋อ
ถามลูกว่าอัน ไอ้เย็นเพิ่นว่าอัน ปู่ศรีสุโธลงมาหาหนูจำได้บ่ว่าเพิ่นใส่สูทแบบใดสูทเขียวเท่าๆแม่เพิ่นล่ะ ออกเท่าๆเงินๆเพิ่นว่า
อืม ครับ
โอ้ยก็บ่แม่นผู้เดียวบ่มา
เพิ่นเพิ่น
ตามีก็ว่างูได้บัดเพิ่นงวกมาหาเพิ่นมีสามเศียร
บ่ อืม
มีสามเศียรเป็นคือรูปพญานาคที่เฮาเห็นในรูปนั่นล่ะ
ครับ
แต่เป็นสีเงิน
คือ คือเห็นนำบัดนำบ้านน่ะเนาะ
สีน้ำเงิน แม่นคือเฮาเห็นเพิ่นปั้นไว้นั่นล่ะ
เพิ่นเพิ่นเว้านำป้าบ่
บ่
บ่เว้าบ่หยังแต่เพิ่นแต่ว่าเพิ่นหันหันหันงวก
หันหน้ามาเหลียวเพราะเพราะว่าเพิ่นกายป่าไปเนาะมันก็อยู่ใกล้ๆว่าไปว่าเพิ่นคือจังเลื่อยอยู่ในตีนเขาต่ำๆป่าก็ยืนอยู่สูงอยู่
กลับมาเบิ่งอยู่ ครับ ครับ
ก็ยืดข้อซองเพิ่นก็กายไปเนาะกายไปไกลเติบล่ะ
อืม
ยืดข้อซองเพิ่นก็ง่วงมาเหลียวป้าก็เลยหมอบล้งย่านน้ำนะ
โอ
<laughs> ย่านน้ำมาแกเบิ่งในฝันนั่น
เทิงอยากเห็นเทิงย้าน
เออทั้งอยากเห็นทั้งย่านนะก็ปรากฏว่ามี มีอยู่สองคนล่ะจักผู้ใดบ่ฮู้อยู่นำกันมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งว่ามาเบิ่งมาเบิ่งงูใหญ่เออเพิ่นเว้ากันว่านะมาเบิ่งงูใหญ่เพิ่นน่ะ
ผู้หนึ่ง อ๋อเอิ้นกันมาเบิ่ง
ครับ
ว่าเพิ่นเลื่อยลงมา กายกายไปแล้วหัวเพิ่นกายไปไกลๆยืดข้อซองมาเนี่ยยืดไปไกลเพิ่นเพิ่นงวกมาก็เลยหมอบลงย่านน้ำนะเนี่ย
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังให้ป้าแม่นบ่
บ่บ่เฮ็ดหยัง เพิ่นงวกงวกข้อมาเหลียวเบิ่งสิล่ะเพิ่นเห็น
อ๋อ คล้ายๆคล้ายๆว่าป้าอธิษฐานถึงเพิ่นแล้วเพิ่นก็มาหาอีหลีเนาะ
หัวเพิ่นสามเสียน สิแม่นมั้งคือ
อืม
ถ้าเป็นเป็นความจริงเนาะในฝัน
แต่ว่ามีเศียรนั่นสามเศียร
แต่เพิ่นมีเสียนสามเสียนแบบเวลาเพิ่นงวกเพิ่นมาหา
อืม มีเศียรสามเศียร
มีเสียนสามเสียนเพิ่นก็อันเหลียวเบิ่งแล้วเพิ่นก็เลื่อยกายไปก็
โอ้เพิ่นก็กลายไปเลย
แม่น ก็เลี้ยวน้ำก้นได้เพิ่นก็วนไปน้ำภูเขาคือเก่า เพิ่นเลื่อยลงไปแล้วเพิ่นก็วนขึ้นไปเขาลูกนั่นก็ก็เบิ่งจนจนสุดแสงหูแสงตาเด้
ความ
เบิ่งเบิ่งจนเพิ่นหายไปจนเห็นแต่หางน้อย
ครับ ความยาวคันป้าประมาณเบิ่งนี่สิจักเมตรครับ
ๆอุ้ยประมาณมึง เอาล่อมึงตีเป็นภูเขาเนอจอดกันมันสิยาวปานใดป้าเดียวจนว่า
เนาะ
อันนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นเลื่อยลงมาตำอินเห็นแต่หางเพิ่นก็เลื่อยลงมาหาป่า
ครับ
เลื่อยลงมาหาป่าเพิ่นก็วนขึ้นไปหมองเก่า
อืม
ก็จะก็เลี้ยวน้ำก้นเพิ่นจนสุด จนบ่เห็นเพิ่น
ก็ย้อนว่าซ้ำต้นตาลเนาะโอ
แม่น้
ยความยาวก็สิหลายอีหลีล่ะ
เลื่อยไปเรื่อยๆบู๊ใหญ่แห้งอีหลี
ครับโอ
อื้ ม
ปรากฏว่ามา เดี๋ยวเห็นก็คือมองยื่นเบิ่งเพิ่นเลื่อยลงมาปรากฏว่าสองสามว่านี่เด้
ครับ
มันก็สิมีกกไม้แน่ก็ยืดข้อซองไปนำ <laughs> อันละงวกมาหามือย่าน
ย่าน ย่านอยู่แต่หันจากเบิ่ง
เออย่านอยู่ห่างจากเบิ่ง
<laughs> อยากรู้จักแม่นบ่ป้าว่าแม่นอีหยังแม่นบ่
แม่ก็ฮู้อยู่
ครับ
ฮู้ว่างูอยู่
ครับ
บาดเพิ่นเหลียวมาผัดเป็นหัวคือหัวพญานาคมีสามเสียนนะ
อ๋อ ครับ
โอ
ปกติ้เพิ่นสิมีเก้าเสียนมีอันหยังเป็นสีเนาะ
ครับแม่นแม่นอยู่ครับ
เอาเอา
ผัดเลี้ยวเห็น เลี้ยวเห็นเพิ่นเป็นสามเสียน
เอา เอาให้ถามในป้าคันคันแม่นแปลตีเป็นเลขสิตีแนวใดแนวนี้ป้า
ป้าบ่
ครับ
ป้าตีสามแปด
เป็นหยังคือว่าสามแปด
รัน ก็ว่างูงูใหญ่ก็เป็นเป็นแปด
อืม
ลาวเขาสิตีแปด
โอ้คันงูใหญ่เป็นแปด
แม่นงูใหญ่เป็นแปดงูน้อยแม่ป้าสิตีเป็นเจ็ด
งูน้อย โอ้ใหญ่แปดน้อยเจ็ด
แม่งูใหญ่แปด
แต่ว่าสามนี่คือสามเสียนน่ะเนาะ
สามก็ตีห้าสามสามแปดป้าตีห้าสามแปด
โอ้ถ้าถ้าสามตัว
แม่นถ้าสามตัวได้
ตีให้ห้าสามแปดเพราะว่าสามนี่ก็คือเสียนเพิ่นเนาะ
แม่น แม่น กะ
อันกระน้ำเพิ่นงูใหญ่เพิ่นก็เป็นแปดป้าก็เลยตีให้เป็นห้าสามแปด
บ้านมัน ก็ว่า ก็ว่าอยู่มันก็ถือโตปักมักแท้เนาะว่าบอกบอกเพื่อเที่ยงไปเที่ยวกันก็บอกสามแปดได้จับคู่ให้
<laughs> มันคนจะมีดวงก็จะสี่ละป้าก็บ่แน่งวดนี้ป้าอาจจะได้
ก็บ่ฮู้แล้วเพราะว่ามัน
ถือสักสามตัวก็บ่แน่เด้งวดนี้เนาะ
แต่ว่าสามตัวมักห้าสามแปด
ครับ
ห้าสามแปดนะครับคุณแม่
ถ้าเป็นไปได้ห้าสามแปดหนึ่งสามแปด
อ๋อ ครับผม
หนึ่งสามแปดนะครับเนาะ
นี่มัก แม่นมักคือกัน
หนึ่งสามแปดห้าสามแปด
ตีพญานาคเป็นหนึ่งนะ
อ่า
แม่
อืม
เอาเอาว่าให้ฟังแน่บัดนี้อันกับแก่นี่แหม่ยังของใจอยู่งวดแรกเพิ่นห้องเท่าไหร่ก็งวดแรกเพิ่นห้องต่อวีกบ่
กับแก่บ่
ครับ
กับแก่ห้องตวิท เพราะว่านางฟังเลขอยู่
ครับ
ประมาณ สี่โมงเกือบสี่ห้าโมงนี่ละ
ห้องจักเทื่อก็ตอนนั้น
เอาเลขออกแล้วนะมันห้องสิบห้าเถื่อหวดเลย
อ๋อ บัดนี้เมื่อคืนนี่ห้องอีกบ่เมื่อคืนนี่
เมื่อวาน
เมื่อวานก่อน
เมื่อวานเมื่อวานนี่ย่ำ
อ๋อ
ย่ำอัน ดึก
อ๋อ
ครับ
จักขังครับป้าวันนี้
ๆมันห้องสิบเก้าเทื่อ
โอ
มันกับแก่ยัง้ห้องหลายแถบปากก็ว่าเออ
กับแก่ในห้องเจ็ดแปดเทื่อเก้าเทื่อนี่ก็หลายเนาะป้าเนาะ
มันห้องสิบเก้าเทื่อ
อันนี้สิบเก้าเทื่อครับท่านผู้ชม
พ่อใหญ่แล้วก็ลูกแล้วก็อย่างเงี้ยโอ้กับแก่ห้องอีกแล้วเพิ่นว่าตัวใหญ่เลยนั่น
อืมเอาโอ้โอ้อันนี้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ได้ห้อง ตัวใหญ่เสียงใหญ่เสียงคือคือป่าเนี่ย
คือ ห้องต่อวีกนั่นเป็นตัวน้อยบ่ป้า
บ่ตัวใหญ่คือกันงวดก่อนนั่นห้องตัวน้อย
ตัวใหญ่คือกันบ่ โอ้
งวดก่อนบอกเขามันห้องสิบเจ็ดเทื่อเนาะมันออกสิบ
อ๋อ อ๋อแมนแมนครับ
มันสิบหกออกหกสิบเอ็ด
โอ
ครับ
มันขึ้นไป้แตะ
ครับครับ
งวดนี้มีแต่ตัวใหญ่ห้อง
แม่นเสียงใหญ่เสียงข่วงอ้วน
สิบห้ากับสิบสิบเก้า อืม
เสียงคือสิโตใหญ่น่ะเสียงเพิ่นใหญ่แห้งนะเสียงเพิ่นเคยห้องล่ะ
อ๋อ ครับผม
แต่ว่างวดก่อนนี่สิห้องสิบเจ็ดเทื่อสิบ จักเทื่อน่ะสิบห้าเทื่อบ่โอ้มันห้องเทื่อเดียวเลย
อ่า ครับ
จักเทื่อดอกก็ลืมน่ะ แต่ว่างวดนี้ได้ยินมาอีก
ครับผม
มานับเบิ่งกับพ่อใหญ่
สิบเก้าเทื่อ
นับเบิ่งกับพ่อใหญ่แย่ป๊าดห้องหลายแต่ตั้งสิบเก้าเทื่อว่ะ
ครับ
กับแก่ยังสิห้องหลายเทื่อกับแก่ให้โชคให้โชคอีหลีบ่พญากับแก่กับพากันเว้าอยู่เด้
ครับ
เออเคยให้โชคก็สิให้โชคให้เด้องวดนี้เด้อวังหันลูกหลานห้องขึ้นไปแต้มหนึ่งว่ะ
ครับโอ้
ครับผมก็ขอบคุณคุณป้าครับที่ให้ความฝันให้ตัวเลขเด็ดๆเอาไปฝาก เอฟ ซี
ครับ
แฟนช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel เนาะครับเนาะครับผมก็สาธุเด้อ
ก็ลองฟังบางทีเคยได้น้ำมันเนาะ
ครับครับผม
สาธุเรื่องงวดนี้ขอให้คุณป้าได้สามตัวตรงๆในแม่เนาะ
ก็แล้วแต่ อืมอืมจ้าสาธุ <laughs> ได้
ครับ ครับผมที่ขาดบ่ได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่นบ่ป้า
คิดว่าสิซื้อได้งวดนี้
ครับ
แม่น
ครับ
คิดว่า
ที่ขาดบ่ได้ก็คือขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา
จ้า
channel หรือว่าไอสตาร์ channel เนาะครับเนาะ
เพราะว่าบ่ได้ซื้อมาโดนแหละ
ก็ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความโชคดีเด้อครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองขอสุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับสวัสดีครับป้าสวัสดีครับ
ฝัน
สวัสดีค่ะ
บอกว่าอย่า เล่นหลายหลายโตฟัง
อืม
กับแก่เอาอยู่บ่
แก่กันนี่ละ
แก่ห้อง กันบ่ นอนบ่ได้ฟังนอนหลับ
มันมันเกิดต่อกันไปเรื่อยๆไม่น้อย
นอนหลับ
ว่าจะฝันเห็นกับฝันเห็นตัวใหญ่พะโล้เลยต้นว่าตัวใหญ่ตลาด
เออฝันเห็นงูสามหัวตีเป็นหยังล่ะแม่ใหญ่
สี่สามแปดเนี่ยห้าสามแปดสิ สามหัวกับสามหัวสิ อืม
กินโลดคุณแม่กินเลยธรรมชาติเลย
อืม
ห้าสามแปด
เดี๋ยว
คุณแม่หันมานะครับยกมือก็ได้ หนึ่งสองสาม
แต่มันรับครับ มาผู้สาวไปออกคลิปเลย
นี่ล่ะนา
นายไม่พอมาอยู่ ต้องหาว่า
นา